แก้บ่ได้ ราคาข้าวตกต่ำรัฐบาลแก้บ่ได้ผลกระทบตกอยู่กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาต้องมาแบกภาระค่าปุ๋ยค่าใช้จ่ายในการลงทุนเฮ็ดข้าวนาปรัง ส่วนผู้ที่ได้ประโยชน์คือพ่อค้าคนกลาง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายมื้อนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กะจะพาพี่น้องมาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสดพี่น้องกะมีหลายจังหวัดที่ราคาขยับขึ้นพี่น้องจากวันพุธกะมีกาญจนบุรี กรุงเทพมหานคร สิงห์บุรี แล้วก็อยุธยา แล้วก็ราชบุรี พิษณุโลก อุตรดิตถ์ นครศรีธรรมราชก็ราคาปรับขึ้นตันละหนึ่งร้อยบาทจากราคาวันพุธที่แล้วพี่น้องราคามื้อนี้ราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสดมะลิดอกขสิบห้าจังหวัดอุบลกะราคายังสูงอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบสองบาทหกสิบหกสตางค์หรือตันละ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบ บาทพี่น้อง ส่วนจังหวัดสุรินทร์มื้อนี้ราคาก็ถือว่าดีอยู่กิโลกรัมละ สิบสองบาทห้าสิบตังค์หรือตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตันก็ถือว่าราคาดีอยู่พี่น้องมื้อนี้พ่อหน่อยก็จะเก็บบรรยากาศข้าวเจ้านาปรังที่พี่น้องเกษตรกรทางตำบลตะออง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เพิ่นเพาะปลูกมื้อนี้เก็บบรรยากาศท้องทุ่งพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องทางกรุงเทพกรุงไทยหรือต่างจังหวัดพี่น้องให้เบิ่งข้าวนาปรังโซนจังหวัดสุรินทร์ว่ามันสีงามคือจังหวัดอื่นๆบ่ส่วนข้าวเจ้านาปรังกขสิบห้าราคาสูงกว่าข้าวนาปรังเบอร์ต่างๆกขต่างๆพี่น้องก็ถือว่าราคายังดีกว่าข้าวเบอร์ต่างๆส่วนข้าวเบอร์ต่างๆราคากะต่ำสุด ห้าพันเก้าร้อย สูงสุด หกพันเก้าร้อย ก็ถือว่าหลุด เจ็ดพัน อยู่พี่น้องมามีจังหวัดใดราคาใดแน่ไปรับชมรับฟังกันพี่น้อง มื้อนี้ก็เก็บบรรยากาศท้องทุ่งพี่น้องนาปรังพี่น้องข้าวเจ้ามะลิดอกขสิบห้า โซนจังหวัดสุรินทร์ตำบลตะอองพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดตรายงานราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังปีประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องก็ถือว่าราคากะมีหลายๆจังหวัดขยับขึ้นแต่กะบ่ถึงกับว่าสูงพี่น้องจังหวัดที่ราคาปรับขึ้นจากวันพุธก็มีกาญจนบุรีกรุงเทพสิงห์บุรีอยุธยาราชบุรีพิษณุโลกอุตรดิตถ์นครศรีธรรมราชกะขยับขึ้นตันละหนึ่งร้อยบาทต่อตันพี่น้อง มาไปรายงานกันเลยจังหวัดที่ขยับขึ้นก็มีกาญจนบุรีกะ หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตันกรุงเทพมหานครกะ หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันสิงห์บุรี หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตันพระนครศรีอยุธยา หกพันสี่ร้อย ถึง หกพั แปดร้อย บาทต่อตัน ราชบุรี หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน พิษณุโลก หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน อุตรดิตถ์มื้อนี้ หกพันห้าร้อย ถึง หกพันเก้าร้อย บาทต่อตัน ส่วนนครศรีธรรมราช หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดที่ราคายังนิ่งอยู่กะฉะเชิงเทราพี่น้อง มื้อนี้ ห้าพันเก้าร้อย ถึง หกพันสามร้อย บาทต่อตัน ชัยนาท หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน นครนายก หกพันหนึ่งร้อย ถึง หกพันห้าร้อย บาทต่อตัน ส่วนนนทบุรี หกพันห้าร้อย ถึง หกพันเก้าร้อย บาทต่อตัน ปทุมธานี หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน เพชรบุรีมื้อนี้ หกพันสองร้อย ถึง หกพันหกร้อย บาทต่อตัน ส่วนสุพรรณบุรี หกพันสี่ร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน กำแพงเพชร หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน นครสวรรค์มื้อนี้ หกพันห้าร้อย ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน ก็ถือว่าราคาต่ำกว่า เจ็ดพัน บาทต่อตันสำหรับราคากลางข้าวเปลือกเจ้าจากสมาคมโรงสีข้าวแห่งประเทศไทย ส่วนข้าวเปลือกเหนียวกขหกราคาอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทถึงเจ็ดบาทเจ็ดสิบตังค์ตันละ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันหกร้อย บาทต่อตันพี่น้องข้าวเกี่ยวสดเด้อมื้อนี้ราคาข้าวเปลือก เหนียวกขหกข้าวแห้งขอนแก่นกิโลกรัมละสิบสองบาทเก้าสิบตังค์ถึงสิบสามบาทสี่สิบตังค์ข้าวแห้งข้าวใหม่เด้อพี่น้อง แล้วก็อุดรธานีกิโลกรัมละสิบสองบาทแปดสิบตังค์ตะถึงสิบสามบาทสี่สิบตังค์ตันละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทต่อตันข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีข้าวแห้งข้าวใหม่กรุงเทพมหานคร เก้าพันแปดร้อย บาทต่อตันชัยนาท เก้าพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทต่อตันสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทต่อตันข้าวเปลือกเหนียวใหม่สันป่าตองข้าวแห้ง กิโลกรัมละสิบบาทห้าสิบตังค์ถึงสิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์ตันละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันพี่น้อง มาต่อกันที่ราคาข้าวเปลือก หอมมะลิข้าวใหม่ปีหกเจ็ดทับหกแปดข้าวความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่น้องบุรีรัมย์ราคายังนิ่งอยู่ที่กิโลกรัมละสิบห้าบาทแปดสิบตังค์ถึงสิบหกบาทสี่สิบตังค์กะตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนครราชสีมากิโลกรัมละสิบห้าบาทเจ็ดสิบตังค์ถึงสิบหกบาทยี่สิบตังค์กะตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทร้อยเอ็ดมื้อนี้สิบห้าบาทห้าสิบตังค์ถึงสิบหกบาทห้าสิบตังค์กะตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทขอนแก่นกะกิโลกรัมละสิบห้าบาทห้าสิบตังค์ถึงสิบหกบาทสี่สิบตังค์กะตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทยโสธรสิบหกบาทถึงสิบหกบาทห้าสิบตังค์ตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทส่วนอุดรธานีกิโลกรัมละสิบห้าบาทถึงสิบห้าบาทหกสิบตังค์ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทต่อตัน อุบลราชธานีกิโลกรัมละ สิบหก บาทถึง สิบหก บาท หกสิบ ตังค์ตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาทต่อตัน ศรีสะเกษกิโลกรัมละ สิบหก บาทถึง สิบเจ็ด บาท ตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน ส่วนสุรินทร์มื้อนี้กะราคากลาง สิบหก บาทถึง สิบหก บาท สามสิบ ตังค์ต่อกิโลกรัมพี่น้องการนี้เป็นราคากลางจากสมาคมโรงสีข้าวแห่งประเทศไทยพี่น้อง ส่วน ราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสดจังหวัดสุรินทร์กิโลกรัมละ สิบสอง บาท ห้าสิบ ตังค์ก็ถือว่าราคายังดีอยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็ถือว่าราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังราคาข้าวเกี่ยวสดราคาตกต่ำพี่น้องกิโลกรัม บ่ถึงเจ็ดบาทพี่น้องก็ถือว่ารัฐบาลเพิ่นยังแก้ไขราคาข้าวเจ้านาปรังบ่ประสบความสำเร็จพี่น้องผลกระทบก็ตกอยู่ที่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาที่เพาะปลูกต้นทุนก็สูงแฮงส่วนผู้ได้ประโยชน์จริงๆก็คือพ่อค้าคนกลางนั่นล่ะพี่น้อง เอ้าสำหรับคลิปนี้ป้าหน่อยก็บ่มีหลายก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรสู่ผู้สู่คนเป็นกำลังใจให้ เอ้าขอให้พี่น้อง ที่เข้ามารับชมคลิปพี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยเงินทองสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย